สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลนิตยสารกันครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางข้อมูลบนนกตาทิพย์นะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองนะครับ สองตัวมีสอง สองทุกท่าน งวดก่อนหน้านั้นตัวเด่นของอาจารย์ก็เข้าคำนวณได้ห้า สองตัวมีห้าหนึ่ง งวดที่ออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สามนะครับคำนวณได้สาม สองตัวของอาจารย์มีสามหนึ่ง สามสาม สามห้า แล้วก็สามเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางพญาคันคากงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เก้า สองตัวมีเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปด ใบนี้จะเป็นแนวทางยามสามตา งวดที่ผ่านมาเลขเด่นในกรอบสามเหลี่ยมของอาจารย์มีเลขสอง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ตัวเลขในกรอบสามเหลี่ยมมีสาม ห้า เก้า เด่นสุดก็เห็นจะเป็นหนึ่งกับเก้านะครับ ต่อมาแนวทางม้าวิ่งงวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางล็อกพารวย ใส่เลขสาม หก เก้า แล้วก็ศูนย์เข้าไปนะครับ มาต่อกันที่แนวทางถังทองถังเงินงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สองตัวมีเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ สามตัวได้เก้าแปดศูนย์นะครับ ต่อมาเลขดาวพระศุกร์งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสอง สองตัวมีสองห้านะครับไม่มีสองสองทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หกกับหนึ่ง ต่อมาก็โคตรแม่นนะครับงวดที่ผ่านมาเด่นมากของอาจารย์มีเลขสอง สองตัวมีสองห้านะครับ แล้วก็ตัวเลขเด่นสามตัวตรงนี้มีสองแล้วก็มีห้าทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนนะครับ เด่นมากของอาจารย์ได้สามนะครับเด่นรองได้หกสำรองได้เก้าชุดสองตัว ตัวเลขสามตัวด้านบนมีเจ็ดสามสอง ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์วิหกแจกโชคงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดไปนะครับ งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองกับหก ถัดมาจะเป็นแนวทางสิงโตแดง งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสองนะครับข้อมูลบน ชุดสองตัวสามตัวของอาจารย์หลุด เด่นล่างของอาจารย์ก็มีเลขสองนะครับชุดล่างไม่มีสองสอง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ เด่นบนของอาจารย์ได้สามห้าเจ็ดแปดศูนย์นะครับสามห้าเจ็ดแปดศูนย์ สามตัวสองตัว เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสามเจ็ด สองตัวมีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหก ใบนี้จะเป็นแนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์งวดที่ผ่านมาใบตรงกลางหลุดไปนะครับ งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้ากับสาม สองตัวมีห้าสองห้าสี่หนึ่งห้าหกห้า สามแปดสามเก้าศูนย์สามแล้วก็เจ็ดสาม ใบนี้จะเป็นแนวทางอู๊ดเชียงใหม่ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสอง สองตัวมีสองห้าข้อมูลด้านล่างหลุด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนของอาจารย์ได้หนึ่งสามห้าเก้าเด่นล่างได้ศูนย์สองห้าเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางโหราพารวยงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้แปดกับห้า สองตัวก็อยู่ด้านล่าง ใบนี้จะเป็นแนวทางบัวทองนะครับสองตัวของอาจารย์มีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สามตัวได้สามห้าหกนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางรวยเร็วทันใจ งวดที่ผ่านมาเด่นหลักสิบล่างของอาจารย์มีเลขสองนะครับ แต่ว่าชุดสองตัวของอาจารย์ไม่มีสองสอง สำหรับงวดใหม่ เด่นหลักสิบล่างของอาจารย์ได้สองสี่แปดเก้านะครับสองสี่แปดเก้า ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือสี่กับแปดเด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขสี่ สองตัวมีสี่สองกับสี่เจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางหงฟ้าหนึ่งกับสองนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดไป สำหรับงวดใหม่หงฟ้าหนึ่งตัวเด่นคำนวณได้ห้า สองตัวมีห้าห้ากับห้าหก หงฟ้าสองตัวเด่นคำนวณได้หก สองตัวมีเจ็ดหกกับแปดหก ต่อมาจะเป็นแนวทางยามสามตาอีกสูตรนะครับสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่ทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้า สองตัวมีห้าสองตรงๆงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สาม ตัวรองได้สี่นะครับสองตัวตามที่เห็น ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางแต๋วจ๋างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้า แปดแล้วก็เก้า มาต่อกันที่แนวทางเลขธูปปู่นะครับงวดที่ผ่านมามีเลขสองนะครับ สำหรับงวดใหม่ มีสาม เก้าแล้วก็ห้าทุกท่าน มีสามมีเก้าแล้วก็มีห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางตำราเรียงเบอร์งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีสองห้านะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบน ตามนี้ทุกท่าน ตำราเรียงเบอร์ของอาจารย์ซันดาว ต่อมาจะเป็นแนวทางผังเลขเด็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลาง ตัวเด่นของอาจารย์มีสองมีห้า ชุดที่ติดห้าของอาจารย์ไม่มีห้าสองสองห้า ชุดที่ติดสองไม่มีสองห้าไม่มีห้าสองไม่มีสองสอง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หกห้าสามหนึ่งทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยกับเอาให้รวย งวดที่ผ่านมาเด่นหลักร้อยเข้าอยู่นะครับมีเลขสอง เด่นเอาให้รวยก็มีเลขสองนะครับสองตัวก็เข้ามีสองห้า สำหรับงวดใหม่เด่นหลักร้อย คำนวณได้หกเก้าสามนะครับหกเก้าสาม เด่นเอาให้รวยก็คือเลขสาม สองตัวมีสามเก้าสามศูนย์สามสี่แล้วก็สามห้า มาต่อกันที่แนวทางขุนศึกพารวยงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสองนะครับ แต่ว่าสองตัวไม่มีห้าสองไม่มีสองสอง งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หกกับแปดทุกท่าน สองตัวมีหกศูนย์หกสองแปดศูนย์แล้วก็แปดสอง ต่อมาอาจารย์นัดงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับสี่ มาต่อกันที่แนวทางเซียนพันแท้งวดที่ผ่านมาตัวเด่นหลุดนะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสี่ งวดใหม่คำนวณได้สองกับหก สองตัวมีสองห้าสองเจ็ดหกห้าแล้วก็หกเจ็ด ไปนี้จะเป็นแนวทางศิษย์หลวงปู่บุญสีชมพูนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับแปด งวดใหม่ก็คือใบด้านบน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่กับเจ็ด เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขสี่ สองตัวมีสี่สองสี่หกแล้วก็สี่เจ็ด มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรแบบสีฟ้างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สามกับหก สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้สองกับเก้าเด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขสอง สองตัวมีสองห้าสองแปดแล้วก็สองเก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางพลังเต่าหับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้แปดกับเจ็ดนะครับแปดกับเจ็ด สองตัวมีแปดห้าแปดเก้าศูนย์แปดสี่แปดเจ็ดหกเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางลาภผลพูนทวีงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้สองเจ็ดเก้า สองตัวของอาจารย์มีสองหนึ่งสองสามสองสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าหนึ่งเก้าสามแล้วก็เก้าสี่ ใบนี้เลขเทวดานะครับงวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดนะครับ สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดทุกท่าน สองตัวมีสามแปดห้าแปดหกแปดแล้วก็เจ็ดแปด วันที่สิบหกธันวาคมนะครับปีหกแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขมือทองงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ด สองตัวมีหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด หกเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด ใบนี้จะเป็นแนวทางคนมีโชคงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขห้า สองตัวมีห้าสองเข้าตรงๆนะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้หนึ่งกับห้านะครับหนึ่งกับห้า ถัดมาจะเป็นแนวทางแม่นล่างหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่นะครับสองตัวมีศูนย์สี่สองสี่หกสี่แล้วก็เจ็ดสี่ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านบนงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปด สองตัวมีแปดสองแปดห้าแปดหก สามตัวของอาจารย์ได้เจ็ดแปดสองสี่แปดห้าแล้วก็เก้าแปดหกนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางสลากรวยหวยบ้านนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน งวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้แปดกับสอง สองตัวมีแปดสามแปดศูนย์สองสี่สองเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางรวยและงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับเจ็ด งวดใหม่คำนวณได้สองกับหกนะครับ สองตัวของอาจารย์มีสองศูนย์สองสี่สองห้าสองเก้า หกศูนย์หกสี่หกห้าแล้วก็หกเก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับ งวดที่ผ่านมาใบตรงกลางตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองกับสี่ เลขสองมานะครับ แต่ว่าชุดสองตัวของอาจารย์ไม่มีสองห้าห้าสอง ไม่มีสองสองทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้ากับแปดนะครับห้ากับแปด สองตัวของอาจารย์ก็จะมีห้าสองห้าสี่ห้าหนึ่งห้าสามห้าแปด แปดศูนย์แปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็แปดห้า มาต่อกันที่แนวทางปักหลักสิบล่างรูปแบบนี้นะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้สามห้าศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางสูตรล็อกประจำวันนะครับข้อมูลด้านล่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีสองสอง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาถูกทัน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านบนข้อมูลด้านบนงวดก่อนก็หลุดนะครับไม่มีห้าสอง ไม่มีสองห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางคำชะโนดนะครับงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสอง สองตัวมีสองห้าทุกท่าน สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ห้ากับเก้านะครับ สองตัวมีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด เก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางแจ็คพอตนะครับเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้ห้าสี่สองหกเด่นสุดของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นสี่กับหก ปักหลักสิบล่างเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับมีเลขสอง สำหรับงวดใหม่สิบหกธันวา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามหกศูนย์นะครับสามหกศูนย์ ต่อมาก็คัมภีร์ฉบับพิเศษนะครับงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขห้า งวดใหม่คำนวณได้สองสามห้าเก้านะครับสองสามห้าเก้า ต่อมาก็เลขเด่นจากอาจารย์สุนิสางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับอาจารย์คำนวณได้แปดกับหก งวดใหม่คำนวณได้สี่กับหนึ่งนะครับสี่กับหนึ่ง ใบนี้แจ๋วจริงสองตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สองกับสี่ เลขสองมานะครับงวดก่อนหน้านั้นมีเลขสามเข้าลงไปด้านล่างนะครับ งวดที่ออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ด สำหรับงวดใหม่เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับห้า ต่อมาก็ยามเช้างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หก สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ห้านะครับคำนวณได้ห้า สองตัวของอาจารย์มีห้าสี่กับห้าห้า แนวทางยามเช้าทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางพบค่ำนะครับงวดที่ผ่านมาใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับตัวเด่นคำนวณได้เก้า สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ศูนย์ สองตัวมีศูนย์เก้ากับศูนย์สอง มาต่อกันที่แนวทางเลขเด่นฝ่ามือนะครับแบบสองตัวงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับเก้า สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ห้ากับสี่ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขเด่นห้าดาว งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับอาจารย์คำนวณได้ศูนย์สามแปด งวดใหม่อยู่ด้านบนสุดคำนวณได้หนึ่งสี่เจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ด ใบนี้แนวทางเป๋าตุงนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขห้าทุกท่าน แต่ว่าสองตัวของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีห้าสอง ไม่มีสองห้า สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดเก้าสี่เจ็ด แนวทางเป๋าตุง มาต่อกันที่แนวทางคู่มือเสี่ยงโชคปกเขียวนะครับงวดที่ผ่านมาเลขในตารางของอาจารย์มีสองกับห้าทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ตัวเลขในตารางของอาจารย์มีศูนย์ สาม หก แปด เก้า สี่ ตามนี้นะครับศูนย์ สาม หก แปด เก้า สี่ ต่อมาก็ประชานิยมนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสอง สองตัวของอาจารย์มีสองห้านะครับมีสองห้า สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้สามสี่เจ็ดเก้านะครับสามสี่เจ็ดเก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางเซียนมาตามนัดนะครับเลขเด่นตัวเดียวงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขสี่ สำหรับงวดใหม่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับก็คือเลขสี่ทุกท่าน วันที่เป็นวันที่สิบหกธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขเด่นสามตัวรูปผู้ชายนั่งหันหลังชูเลข งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสองนะครับที่เข้า สำหรับงวดใหม่คำนวณได้สามสี่ศูนย์นะครับสามสี่ศูนย์ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางพิสูจน์หลักสิบบน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเลขห้า มีเลขสองหลุดไปหลักร้อยกับหลุดไปหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้สามห้าแปดเก้าศูนย์เด่นสุดก็เห็นจะเป็นสามกับศูนย์นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางนัดแล้วต้องมาเลขเด่นแบบสามตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสอง งวดใหม่มีหกสามสี่นะครับได้หกสามสี่ มาต่อกันที่แนวทางบังเอิญนะครับสองตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ห้ากับเจ็ด ก็จะมีเลขห้านะครับไปด้านบนเข้าหลักสิบ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้สี่กับแปดทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางเลิกบนนะครับงวดใหม่จะอยู่ด้านล่างนะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่าง ตามนี้ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ